ไอดินกลิ่นขี้ควายบอกเล่าเรื่องราวของคนชนบทได้เป็นอย่างดี วิถีชีวิตที่ยังคงมีการเลี้ยงควายและวัวอยู่กันโดยทั่วไปอย่างปรากฏเป็นภาพที่ให้เห็นอยู่ตามชนบทแบบนี้ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย หลังจากที่ฤดูน้ำหลากได้ผ่านพ้นไปก็ยังคงทิ้งร่องรอยของการกัดเซาะตลิ่งและฝั่งจนกินถนนเป็นวงกว้างธรรมชาติทิ้งร่องรอยความเสียหายนี้ไว้เพื่อเตือนใจกับมนุษย์ที่ล่วงล้ำเกินขอบเขตของธรรมชาติขาดความสมดุล สายลมหนาวพัดมาอย่างแผ่วเบาในต้นเดือนพฤศจิกายน กับสายน้ำที่ยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหรือเหือดแห้ง กิจกรรมของชาวบ้านหรือคนในชุมชนที่นี่กำลังขมักเขม้นเตรียมตัวกับฤดูการเก็บเกี่ยว บางครั้งสิ่งที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้าก็อาจจะเกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้นมาได้ตลอดเวลา เช่นเดียวกับผู้ที่สัญจรผ่านถนนเส้นนี้ที่มีความแคบเพียงสองฝ่าเท้าต่อกัน และด้านข้างนั้นก็ยังเป็นน้ำลึกซึ่งมีความเสี่ยงอาจจะตกลงไปได้ตลอดเวลา ทุกสถานการณ์ของชีวิตเป็นบทเรียนดังครูที่คอยสอนเราให้ย้ำเตือนในการมีสติอยู่ตลอดเวลา ถ้าใช้ความเร็วมากเกินไปก็อาจจะร่วงลงมาข้างใดข้างหนึ่ง แต่ถ้าหากช้าเกินไปก็จะติดค้างกลางทางแบบนี้ ต้องเฝ้าดูสถานการณ์ เพราะถ้ารีบเข้าเกินไปก็อาจจะเป็นการดูถูกฝีมือการขับรถได้ ติดแงกแล้วครับ ไปต่อก็ไม่ได้แน่นอนแบบนี้ต้องเข้าไปแล้วล่ะครับ
ช่วยไหมช่วยไหม
เดี๋ยวไปลงหวย
มันเจาะขาพอดีใช่ไหม
ไหนลงหวยหน่อยเดี๋ยวนะ ต้องใส่เกียร์วางก่อน ไหนไหนมาดิ
ใช่
ผมลงหวยขึ้นเออ
มันไม่ได้จังหวะไม่เนาะ
มาโยกก่อนปั๊บลงนะขอบคุณหลายคน
อ่ะ
น้ำไหลตกป่าเนี่ย
ถ่ายคลิป
ไม่กล้ากว่ามันปั๊บลง
การมีสติและไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีและใช้ได้อยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกับผู้ที่จะต้องผ่านถนนเส้นนี้รายที่สอง ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วจึงตัดสินใจที่จะจูงและเดินข้ามเพื่อความปลอดภัย ท่วงทำนองของดนตรีที่ธรรมชาติจัดสรร เสียงสายน้ำกระทบกับโขดหินสร้างความเพลิดเพลินและความสงบใจ โลกใบนี้จัดสรรเวลาให้กับมนุษย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเท่าเทียมกัน แต่ในการจัดสรรเวลาของแต่ละบุคคลนั้นมีความแตกต่างกันออกไป บางคนจัดการเวลาของตัวเองเพื่อสร้างเงินและรายได้อย่างมหาศาล คงจะมีเพียงส่วนน้อยที่จะเลือกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสงบเงียบท่ามกลางความไม่เร่งรีบของการทำมาหากิน ได้กินได้ใช้ได้มีชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างสุขสำราญจิตใจ แม้จะไม่ค่อยมีเงินมีฐานะมีหน้าตาทางสังคม แต่พวกเขากลับพบว่ามี
นี่เป็นเหยื่อหรือ
เหยื่อ
ความสุข
ไฮเกต หัวอาหาร เรียกไฮเกต
แล้วเราเอามาผสมก็
อืม
ก็อะไรเหยื่อไอ้ไส้เดือนหรืออะไร
ได้ เป็นเหยื่ออ้อยอ่ะ เหยื่อปั้นก็ได้
แต่นี่อาหารคนใช่ไหมนี่
นะอันนั้นเป็นชิ้นเกียวเอาเป็นชิ้นเกียว
แล้วช่วงเวลามันเกี่ยวไหมว่าป่าแบบไหนมันจะติดเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ย
มีเป็นเวลาเหมือนกัน
นะ
ช่วงสามโมง ช่วงบ่ายปลาช่อนก็ติดตอนบ่าย
อ๋อไอช่อน
ช่วงเย็นๆน่ะ ปลาขาวติดทั้งวัน
ถ้ายังหนาวหนาวนี่ส่วนมากจะเป็นปลาอะไร
มันหนาวเลยนะปลาขาวปลานิลเนี่ยแต่ห้วยบ้านหลิงไม่มีปลานิล มีปลาตะเพียน
อืม อยากมาแล้ว
นี่ช่วงสามโมงป่าจริงนี่มันนั่งมันมีเวลามันนั่ง
เริ่มดึงทุน
สามโมงเช้าถึงห้าโมง
เห็นไหมครับมันเริ่มดึงทุ่นแล้วนะครับ
ตอดบ้าบ่าตอด
<laughs>
เอาตาขยงปะ
ตอดแล้ว
หนึ่งกับฟาร์ม
ได้แล้วโอ้โห ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ สวยงาม
ได้วะ อืมได้วะถอนเหมือนปลาใหญ่เลย ขยง เหนียงหน่อย ขาวตี เอ้า
ไปเลยไปเลยธรรมชาติเลย